เลย
มีคนทักมาบอกให้หนูสอนลงยาบอกโอ้ยสอนที่ป่านนี้มาทำทำงาน
เออ ทำกันทั้งวันเลยไม่ได้หยุดเลย นี่เช็ค คิว ซี อืม นี่ลงปีกขาว ทำทุกโต๊ะ โอ้โหนี่ทองคำ ทองคำนำเลิกเจริญพรสองแล้ว เสร็จแล้ว เสือเต็มบ้านเลยนะ เสือสองก็ลงนี่ลงเสือหนึ่งเพื่อจะไปเสกวันที่สามสิบ อืม ต้องเอาให้ทัน ไม่ทันก็คงจะต้อง โดนด่า จะด่าเจ๊สาวแล้วกันเจ๊สาวทำไม่ทัน มีแต่เสือนะ ห้าสิบคนนี่ทำเสือหมด อือหือ อ๋อนี่ลงลายข้างในด้วย อือหือ นี่อะไรอ่ะ อืม ลุย ลงซุ้มข้างบนใช่ไหมสีขาวสาว นี่ผิวลุงเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผิวลุง
ป้ายหัว
ปลายหัว
ใช่
ซุ้มข้างบนสีขาว
ยังไงถนัดยังไงลงแบบนั้น
นี่ถนัดขอบ ขอบอะไร
ถนัดค่ะลงทุกวันขอบ
มึงลงทุกวันใช่ไหมขอบอ่ะเฮ้ยขอบโต๊ะหรือขอบเตียง
ครับ
หืม
ลงทุกวันครับ
นี่นี่ถนัดสังกะสี ใช่ไหม
อันนี้ถนัดทุกท่าเลยทุกทุกแบบ
ทุกแบบใช่ไหม
ครับ
โอ้โหเก่งมากเลยเนี่ย
ลงของก็ไว
กูขอซื้อตัวหน่อยแล้วไปอยู่กูไหม เยี่ยมไปเลี้ยงหมูเลย
ค่าตัวแพงไอ้สองลูกหนึ่งด้วย
โทษนะ เออนี่อะไรนี่ถนัดอะไรเราอะ
ปีกค่ะ
ปีก จะได้บินได้ใช่ไหม ต้มหูสวยนะเราเนี่ย รูปอะไรเนี่ยรูปดาว
ขอบคุณ
แล้วมีมุกด้วย อืม นี่ก็ขอบ นี่อะไรสังกะสี
จีวรค่ะ
จีวร จีวรนี่มันเป็นเกาหลีไหมจีวรนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ชื่อเขา
ต้นอะไรครับ
ขอบค่ะ
ขอบ ดูเนี่ยคืองานเสือ ทำอะไรครับ
ลงขอบครับ
อะไรนะ
ขอบ
เหนียวนะเนี่ยยันเต็มเลยเอามีดมาดิเฮ้ย ลองลอง มึงทำหลวงพ่อพัดนี่เหนียวอยู่แล้ว ทำอะไรเราอ่ะ
ลงจีวรครับ
จีวรนะ
ครับ